โอ้คือเฮ็ดข้างงามเลย มื้อนี้มาเบิ่งสวนพ่ออ่าง เราปลูกบักโงงิ้ว โอ้คือเฮ็ดข้างงามเลย เฮ็ดเป็นพวงไว้ยามนั้นเฮาก็ ย่างรอดได้แม่นบ่ครับ ยามผสมพันธุ์ยามมันนั่น เพราะมันเลื้อยขึ้นนั่นนี่ไหม เอามื้อนั้นผมมามันยังน้อยๆอยู่ ทรงยาวไว้อยู่เด้อ ครับ
มันเป็นน้อยๆ มันใหญ่
เอามื้อนั้นผมมามันยังน้อยๆอยู่ โอ้เฮ็ดเป็นระเบียบดีเด้อล่ะ ยามมันนั่นไต่ขึ้นมามันก็ขึ้นไต่ขึ้นมาถึงหัวเฮานำแม่นบ่ โดนมาได้ครับมันจังสิใหญ่บัด กำลังเลื้อยขึ้นข้างกำลังงาม คันยามมันเลื้อยขึ้นแล้วมันเป็นตางามไหมผมว่าเป็นโพรงเป็นก็จะเป็นอุโมงค์เนาะ
แม่น นี่เลยนะ
คันยามเฮาย่างเฮ็ดเฮาก็ย่างเข้ามาทางใต้มาเฮ็ด เอาเบิ่งจังหนึ่งก็คืออันจังทางเมืองนอกซั่นแหละเนาะ
หลายๆ
ทางเมืองนอกเขาก็เฮ็ดแบบเป็นระเบียบเป็น
ใครเด้มาล่ะ
ครับ
ฟางมันสูงแล้วบ่ล่ะ
ผู้สูงก็ต้องเฮ็ดสูงเพื่อเจ้าของนำ
แม่น ถ้าบ่ต้องพัดปวดเดียวปวดคอเลยแม่นบ่ล่ะเขาก้มเด้
ครับ
<laughs> อย่างงี้คือเราตุกครับเพียไว้นะ
เฮ็ดให้แบบพอดีมือเอื้อมถึงมันจังสำบาย กี้ไม่ใช่กี้
ครับ
กี้
สูงมากแล้ว
มึงไปไหนมึงไปไส เฮาปานบ่เคยพ้อกัน เอาบ่อ่างได้วางน้ำหยดบ่ครับนี่ โอ้ย น้ำหยดอยู่ใต้อัน
ใส่ยางยางยาง ยามฟังว่าใส่
ครับ
ทางเรื่องน้ำใส่นะ
หามันถืกยามบ่แม่นฝนเนาะ จังหน่อยๆ คันมันฝนบ่มาเฮาก็ได้เปิดใส่ คันฝนมันมามันก็เฮาก็บ่ต้องเปิด ซุมปุ๋ยซุมหยังเฮาก็หยอดลงนำหลุมมันนี่แม่นบ่ แม่นสมัยตะกี้เฮาก็เสียหญ้าอย่างเดียวเนาะ บาดนี้คันมันคุมจังซี่มันก็บ่ได้เสียหญ้าเข้าใกล้โคนต้นมัน ให้เสียหญ้าตั้งแต่อันร่องนี่ครับ อ๋อ ไถดึงแล้วก็
ดึงแล้วก็
จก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 ซิดซิดเลยเนาะ
แม่น
สำบาย
เขาไถเรื่อยมันหญ้าขึ้นบ่ล่ะ ดึงไปเรื่อยนะ
ครับ
นั่นยามหญ้าหลายนะ
คนจังซี่คันเฮามันสิมาเสียหญ้าอยู่ตลอดมันก็
แม่นแล้วบ่ไหวแล้วเนาะ
ครับ เมื่อย
มันเมื่อยแล้วหญ้า
เปลืองพลังงาน แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดจังซี่ไว้มันก็บ่ต้องเสียเข้าใกล้โคนต้นมัน
แม่น
เอามันโดนมันได้วาง มันได้เก็บ มันได้ผสม
อ๋อ โดนอยู่ มันเป็นดอก บ่โดนว่ามันเป็นดอกแล้วเนาะ พัดดอกขึ้นมาแล้ว มันโดน
เป็นหมากหลายชุดบ่ครับ
หลายชุดอยู่ บางเทื่อเขาสมบัติพอเห็นบางเทื่อก็หน่วยใหญ่สินะ เขาบ่เห็นมัน
ครับ
เขาเห็นดอกมันหน่วยมันนะเทื่อมันหนาเด้เนาะ บางเทื่อเขาบ่เห็นบ่ล่ะ ก็เทื่อหน่วยใหญ่แล้วบ่ บ่เห็น
ครับ
บ่เห็น ลูกแตงโมบ่ล่ะ
หามันดีอยู่เนาะ
แม่น แตงโมกันเฮามันบ่ล่ะ มาหาเบิ่งบ่เห็นบ่ล่ะ เพิ่นหน่วยใหญ่สักหัวเด้
ไปกำลังงาม มีฮูแมงฮูหยังแหน่ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ อ้อ แล้วมันบ่ทัน
แม่น แมงหลายเพิ่นเป็นเพลี้ย เป็นนั่นเพลี้ยราสินะ
ครับ
นี่นะ
เอากันเฮ็ดอันข้างแบบนี้ใส่ข้างบักทั่วนำบ้านเฮามันก็สิงามอยู่เด้เนาะ ย่อยลงก็สิเก็บง่าย
เก็บง่ายสบายเลยบ่
ครับ
ช่องมัน
เป็นช่องเป็นช่องงามพร้อมเป็นอุโมงค์ ถ่ายรูปถ่ายหยังก็สิงามต้องเฮ็ดสูงๆจักหน่อยเดี๋ยวมาต่ำ <laughs> ตอนขนาดดึง2-3มื้อหญ้ายังคำนี้
ขึ้นเร็วแห้งว่ะ
<laughs> ขึ้นเร็วครับ
เป็นแบบไม่ แตกไปเลยก็
บ่บางยอดต้องเด็ดถิ่มน้ำบ่ที่มันแบบ เอาไว้แต่ยอดที่เฮาสิเอา
แตกขึ้นนอกแตกที่เขา
ครับ
ออกมาแตกที่ฮะ
ตอนนั้นต้นใดดกหลายก็เด็ดออกเนาะ
แม่น เดี๋ยวไป แต่ละเสียก็ตัดออกเลยหมดเลย
ครับ
ตัดเนื้อตารางตัดออกตัดออก มันไหลนะเจ้าล่ะ ใส่ไปจากใส่ตามเลย งานนี่หรอ เป็นฝั่งเนี่ยเป็นฝั่งไว้